เวียร์ ศุกลวัฒน์รวยมากดูแล10 บริษัทสินทรัพย์หลายร้อยล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสที่หลายคนนั้นให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศที่ลือกันหนักในวงว่ากำลังจะควงแขนแฟนสาวนอกวงการวิกกี้เข้าสู่ประตูวิวาห์เร็วๆนี้ โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ไม่ได้ปล่อยให้เป็นคำถามคาใจใครนาน โดยเจ้าตัวได้เปิดใจขณะที่เดินทางมาร่วมงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 26 ให้ฟังชัดๆ จริงๆ แล้วด้วยวัยก็พร้อมแล้วผมรู้สึกว่า จริงๆ ผมไม่ได้ปิดนะแต่ว่าผมวางแผนไว้มานานแล้ว ถ้ารู้สึกว่าช่วงเวลาที่มันเหมาะจะเหมาะสม เพราะผมก็ได้คุยกับทางว่าที่เจ้าสาวแล้วของผมไว้แล้วว่า เราน่าจะต้องมีครอบครัวด้วยวัยด้วยความพร้อมด้วยจังหวะที่รู้สึกว่ามันใช่ก็เลยคุยกันก็ดูคิวกันไปมาด้วยความที่เราก็รับหนังไว้ถ้าเราจะแต่งงานขอเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างเสร็จแล้วเป็นช่วงกลางเดือนนี้ก็ 17 กรกฎาคมนี้ครับและรักครั้งนี้ กับแฟนสาววิกกี้ดีที่สุด เพราะคุยกันรู้เรื่อง และก็ยอมรับว่าวิกกี้เป็นคนที่ perfect คนหนึ่งสำหรับวิกกี้ว่าที่เจ้าสาวของเวียนั้น เธอจบการศึกษาจากเมืองนอกดีกรีเกียรตินิยมอดีตเคยเป็นแอร์โฮสเตส แถมยังมีโปรไฟล์เลิศสื่อสารได้หลายภาษา อีกทั้งยังเป็นถึงผู้บริหารบริษัทเครื่องสำอาง และทำธุรกิจอีกหลายอย่างด้วยขณะที่เวียร์ ศุกลวัฒน์เองนั้น นอกจากจะมีฝีมือในการแสดงแล้ว ในด้านการทำธุรกิจก็นับว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่มีธุรกิจหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานในวงการบันเทิง โดยฐานเศรษฐกิจตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกิจของว่าที่เจ้าบ่าวเวียร์ ศุกลวัฒน์จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าผ่านระบบครีเดนเดตพบว่าพระเอกหนุ่มได้ปรากฏชื่อนั่งเป็นกรรมการในบริษัทต่างๆ อย่างน้อย 10 แห่งส่วนใหญ่ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับวงการบันเทิงโดยมีสินทรัพย์รวมกันกว่า 263 ล้านบาทดังนี้ 1. บริษัทคือคักจำกัดจดทะเบียนวันที่ 13 มิย. 2560 ประกอบธุรกิจประสานศิลปินดารานักแสดงงบการเงินปี 2564 สินทรัพย์ รวม 77.2 ล้านบาท รายได้รวม 24.6 ล้านบาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ 9.6 ล้านบาท 2. บริษัทคูลเฮาส์ผับแอนด์เรสเตอระองจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 23 พ.ค. 2555 ประกอบธุรกิจบาร์ไนท์คลับคาเฟ่งบการเงินนำส่งปี 2560 สินทรัพย์ รวม 386,416 บาท รายได้รวม 1.7 ล้านบาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ 33,388 บาท 3. บริษัทมักม่วนจำกัดจดทะเบียนวันที่ 7 กย. 2552 ประกอบธุรกิจให้บริการรับจ้างดำเนินการเกี่ยวกับการแสดงงบการเงินปี 2564 สินทรัพย์รวม 124 ล้านบาท รายได้รวม 29.2 ล้านบาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ 8.3 ล้านบาท 4. บริษัทรอนนี่แอนด์เวียจำกัดจดทะเบียนวันที่ 7 ก ค2559 ประกอบธุรกิจการขายปลีกเสื้อผ้ารองเท้า และเครื่องหนังในร้านค้าเฉพาะงบการเงินปี 2564 สินทรัพย์ รวม 6.4 ล้านบาท รายได้รวม 333,150 บาท ผลประกอบการขาดทุนสุทธิ 230,614 บาท 5 บริษัทโมโตแพชั่นจำกัดจดทะเบียนวันที่ 17 ต่อ ค2556 ประกอบธุรกิจจำหน่ายรถจักรยานยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์ งบการเงินปี 2564 สินทรัพย์ รวม 51.3 ล้านบาท รายได้รวม 65.9 ล้านบาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ 1.6 ล้านบาท 6 บริษัทโอเพนวิงจำกัดจดทะเบียนวันที่ 17 มีค2563 ประกอบธุรกิจกิจกรรมการผลิตรายการโทรทัศน์ งบการเงินปี 2564 สินทรัพย์ รวม 282,488 บาท รายได้รวม 1.4 ล้านบาท ผลประกอบการขาดทุนสุทธิ 183,661 บาท 7 บริษัทน้ำเงี้ยวจำกัดจดทะเบียนวันที่ 3 ต่อ ค2555 ประกอบธุรกิจจำหน่ายอาหาร และเครื่องดื่มบริการรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด ทั้งในและนอกสถานที่สถานภาพ กิจการเสร็จ การชำระบัญชีงบการเงินนำส่งปี 2557 สินทรัพย์รวม 1 ล้านบาท รายได้รวม 19,000 บาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ 14,737 บาท 8 บริษัท 139 จำกัดจดทะเบียนวันที่ 10 พค 2555 ประกอบธุรกิจการค้ารับจ้างเหมา ทำอาหารและของว่างต่างๆ สถานภาพ กิจการเสร็จ การชำระบัญชีงบการเงินนำส่งปี 2558 สินทรัพย์รวม 1.1 ล้านบาท รายได้รวม 311,800 บาท ผลประกอบการขาดทุนสุทธิ 123,373 บาท 9 บริษัทเตี๋ยวจำกัดจดทะเบียนวันที่ 27 กย 2555 ประกอบธุรกิจจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มบริการรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด ทั้งในและนอกสถานที่สถานภาพ กิจการเสร็จ การชำระบัญชีงบการเงินนำส่งปี 2557 สินทรัพย์รวม 1 ล้านบาท รายได้รวม 18,000 บาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ 2,074 บาท 10 บริษัทไอติมจำกัดจดทะเบียนวันที่ 3 ต่อ ค2555 ประกอบธุรกิจจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มบริการรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด ทั้งในและนอกสถานที่สถานภาพ กิจการเสร็จ การชำระบัญชีงบการเงินปี 2557 สินทรัพย์รวม 1 ล้านบาท รายได้รวม 19,000 บาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ 18,000 บาท ส่วนข้อมูลการเป็นถือหุ้นของเวีย พบข้อมูลการถือหุ้นในบริษัทต่างๆ อย่างน้อย 6 บริษัทด้วยกันประกอบไปด้วย 1 บริษัทคือคักจำกัดอันดับที่ 2 จำนวนหุ้น 8,080.00% 2 บริษัทคูลเฮาส์ผับแอนด์เรสเตอระองจำกัดอันดับที่ 2 จำนวนหุ้น 3,030.00% 3 บริษัทมักม่วนจำกัด อันดับที่ 2 จำนวนหุ้น 9,898.00% 4 บริษัทรอนนี่แอนด์เบียจำกัดอันดับที่ 10 จำนวนหุ้น 1,515.00% 5 บริษัทโมโตแพชั่นจำกัดอันดับที่ 2 จำนวนหุ้น 72,776 42.85% 6 บริษัทไดนิ่งโซไซตี้จำกัดอันดับที่ 7 จำนวนหุ้น 6,000 7.32% เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews